สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันว่างๆนะครับ ก็จะเอา แคคตัสนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ประมาณปีหนึ่งนะฮะ มา มาให้เพื่อนๆดูกัน อันนี้ในห้อง เป็นห้องเก็บของนะครับ รกมากเลย <laughs> พอดี work from home มาเกือบจะสองปีแล้วฮะ ถ้าไปเห็นแคคตัสในอินเทอร์เน็ตก็ ลองซื้อมาแล้วก็เนี่ยแหละฮะ ประมาณนี้เลย มันก็เพลินดีนะครับ เดี๋ยว จะให้เราดู บางต้นก็จำไม่ได้นะ อันนี้ อะไรนะ โนวาครับ อ่า เป็นไม้กราฟนี่เป็นเพร์ลอันดามันครับ แล้วก็ อันนี้พิงค์ไดมอนด์ หน้าฝนนี่รู้สึกว่า น้องก็จะ มีอะไรตัวอะไรเกาะด้วยนะครับ อันนี้ไม่รู้จักจำไม่ได้ครับ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผิวสีฟ้าสวยดีครับ หนามสีเหลือง ลากมาเยอะนะ นี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอ ตอบูเหรอครับ ตอบูหนามสีทอง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เห็นแล้วสวยดีครับ อ่า นี้เป็น อิชินอฟด่าง ผมว่าชื่อบางชื่อก็จำยากครับ เพิ่งจะเข้าวงการ ถังทอง ขนนกเหรอครับ ขนนกล่ม นี่อะไร สลัดไดครับ อันนี้โตไวมากเลยครับ จะยาวถึงหลังคา หลังคานี่ผมเปลี่ยนนะ มันเป็นโรงเก็บของครับ เอาหลังคาออกมาเลย เอา หลังคาใสแทน นี่จะเป็นไม้ อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน กระบองทองครับ อันนู้นไม่รู้ อันนี้ถังทอง แล้วก็เซตที่เป็น อะไรนะ เมโลครับ เมโลนี่ผมชอบเมโลมากเลย หนามมัน เท่ดีครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอะไร นี่กระดุมเงินเหรอครับ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าเล็บเหยี่ยวใช่ไหมครับ จำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ไม่รู้ แต่อันนี้อะไร ตุ๊กตาไม้ครับ นี่เซตที่เป็น เมโลครับ ตุ๊กตาไม้ อันนี้ Open Tier ตอนแรกผมนึกว่ามันน่ารักน่ารักลองไปจับครับ ปรากฏว่าโอ้โหตำมือเต็มไปหมด อันนี้ อ่า อะไรนะ กุหลาบ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลืมไปแล้วครับ อะไรกระดาษกระดาษสักอย่างนะครับ นี่ช้างครับ ช้างแล้วก็ลูกๆของมัน เมโลฟ้า เมโลฟ้ามีสามต้นครับ ชอบเมโลครับ แล้วไปเจอเมโลฟ้าในเน็ตก็ เอฟ มา สีเขาก็จะสวยดีครับ เมนูดัมครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็จะไม่มีดอก แต่ฟอร์มก็กลมๆดีนะครับ สวยดีครับ นี่ไข่ อันนี้เขาเรียกตอบูป่ะครับ ไม่แน่ใจ อันนี้ แอล บี แท้ป่ะครับ แอล บี แท้ นี่ก็ แอล บี แท้ สิบสามภูครับ นี่ก็ สิบสามภู ฟูฟู แต่ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะบ้างครับ อันนี้ไม่รู้ครับ จำไม่ได้ อันนี้อะไรครับ อิชิโนะเหรอครับ อันนี้ไม่รู้ครับ จำไม่ได้เหมือนกัน นี่ อันนี้ อันนี้ก็จำไม่ได้ครับ เห็นว่ามันแปลกๆดีครับ พอเลี้ยงรวมๆกันแล้วก็มันสวยเลยครับ ดินสอ ดินสอดำ อันนี้ก็จำไม่ได้ครับ นี่หนามแมงมุมฮะ อันนี้จำไม่ได้ ใครทราบนะครับ พอบอกได้ได้นะครับ จริงๆเดี๋ยวผมไป search เอาก็น่าจะเจออยู่นี้ อะไรนะ โลโฟเหรอครับ โลโฟ อันนั้นไม่รู้ ไข่มังกร อืม เอามารวมๆกันแล้วมันก็สวยดีครับ เพลินดีเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ยี่สิบบาท มาริโอฮะ กับธรรมดาแล้วก็ ตัวนี้ไม่รู้จักครับ จำไม่ได้ อ่ะ พวกนี้ก็แก๊ง ยิมโนเขียว คริสบ้าง มีสองสามต้นครับ พอมีครับผม นี่จำไม่ได้ครับอะไร แมม ขนแกะ แล้วก็ขนแมว ฮะ อันนี้ลูก น่าจะเป็นขนล่มครับ เผลอๆเด็ดออกมา นี่เป็น อันนี้ไม่รู้ครับ อืม แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ครับ นี่ธรรมดาครับ จิมโนเขียว นี้ด่างครับ เป็น เป็นอะไรนะ เมโล นี่ดูทางนี้นะครับ น่ารักดีเหมือนกันครับ นกฮูก แล้วก็ลูกๆเขา มีมาต้นนึงแล้วก็เอฟมาต่อ แต่ตอนนี้จะรู้สึกจะโหยหาหิวแสงครับ ต้นยืดมากเลยฮะ นี่แก๊งลูกเขาครับ โตไวเหมือนกันครับ ลูกเมโล นี่ดอกเหี่ยวไปแล้วครับ เลมอน มีสองต้นครับ หมดแล้วฮะ มีประมาณนี้ พอมันรวมๆกันมันก็สวยดีเหมือนกันครับ ก็ช่วง work from home ครับ นี่แก๊งทั้งยิมโนด่าง แล้วก็มีพวก อ่า แอล บี ด่างปนๆมาบ้างครับ เพื่อนๆอยู่บ้านนะครับ work from home เลี้ยงอะไรกันบ้างฮะ อันนี้ผมก็เลี้ยงแคคตัสไว้ก็ มันก็พักสายตาได้เหมือนกันนะครับ ว่างจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ช่วงว่างๆก็ปลีกตัวมาดู ผมชอบมาดูตอนเช้านะ ตอนที่แสง แสงมันเข้าครับ อันนี้เมโล ออกเซฟาเลียมแล้วมีดอกแล้วสองดอก ให้ ให้ฝักบ่อยเหมือนกันครับต้นนั้น อ่า อันนี้ครับ รวมๆ ผมชอบมาดูตอนเช้าครับ ประมาณแปดโมงแสงนี่จะเข้า แสงจะเข้าครึ่งวันเช้า แล้วก็อีกครึ่งวัน ก็จะไม่โดน ผมก็เลยใช้กระจกช่วย ถ้าเห็น ถ้าใครเห็นกระจก ใช้กระจกสะท้อนแสง ไปอีกรอบหนึ่งก็จะ แต่ผมว่าเด็ก เขาก็โตกันนะครับ โดนครึ่งวันเช้า อืม ห้องอย่างร้อนเลยครับ เป็นห้องเก็บของ มันจะเริ่มใหญ่โตขึ้นแล้วครับ นี่ นี่มุมโปรดเลยครับ จะนั่งอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มองไป เพลินดีครับ เพื่อนๆ ใครสนใจแคคตัสนะครับ ลองดู อันนี้ลูกเขาครับ ขึ้นหมดแล้ว ใส่ตะกร้าไว้ อันนี้เห็นกระจกนี้คือแบบให้สะท้อนแดดช่วงเช้าครับ ส่องไปอีกทีหนึ่งนี่ ก็จะได้แบบนี้เลย ลองดูครับเพื่อนๆ อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ